กับบ่ทันได้ฮู้คือกันแต่ว่าเพิ่นให้มาแล้วนี่เพิ่นคือว่า
ให้แล้วให้เลยบ่
เน้นเน้นมากมากคือ07
ให้แล้วให้เลยบ่เพิ่นให้มาเนี่ย
จ้าให้แล้วให้เลย
ใกล้ๆมือเพิ่นสิบ่เปลี่ยนบ่หยังหรือจังได
บ่เปลี่ยน
ถ้าเปลี่ยนก็ต้องโทรมาบอกกันเด้อ
บ่เปลี่ยน
จ้าจ้า
ถ้าเปลี่ยนก็ต้องรบกวนเจ๊แพรอีกรอบนึงเนาะ
จ้า
แม่น
ถ้าเพิ่นเปลี่ยนแปลงก็คือประมาณ4 โมงเช้าได้บ่จ้า
อืมครับ
4 โมงเช้าสิซื้อทันอยู่
4 โมงเช้า 4 โมงเช้ามื
สี่
มื้อเลขออก
มันเลขออกเลย
อ รัฐบาลประกาศผล
จ้า แต่ว่าเพิ่นเน้นมาคือ3
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ล้านเปอร์เซ็นต์ก็ได้มา
ได้มามันมาตรงกัน
ตรงกันเลย
จ้ามาตรงกันให้เน้น0
ศูนย์อันล้านเปอร์เซ็นต์นี่ก็มาตรงกับเลขหลัก
จ้ามาตรงกันงวดเนี่ยมันมาตรงกัน เลขหลักเขาให้มา0กับ 6ล้านเปอร์เซ็นต์น่ะเขาก็ให้มา0อีกมันมาตรงกัน
0 กับ 6 โอ้0 ล้านเปอร์เซ็นต์
0ล้านเปอร์เซ็นต์
0 ล้านเปอร์เซ็นต์ของ
ตรงกันเป๊ะเลย
เจ๊แพร สายลับทางไกลเด้อทุกคน
FC หลายๆคนเพิ่นก็รอเนาะ รอเจ๊แพรนะครับสายลับทางไกล
เอาจะไหนก็เป็นแค่แนวทางนะครับทุกคนเด้อ นะครับผิดถือก็จะว่ากันเนาะเพิ่นเอามาแบ่งปันได้นี่ นะครับเอามาแบ่งปันให้กับ FC ทุกคนทุกท่าน เจ๊แพรนะครับพี่น้องก็ทากัน
เพิ่นบอกว่าจะให้วันที่12เนาะ
บ่ายวันที่ 12
จ้าจ้าปล่อยวันที่12
ปล่อยวันที่ 12ก็ ปล่อยวันที่12เขาก็ตามให้ตามเพิ่นบอกเนาะวันที่12เนี่ยคือนี่แหละมือออกคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
จ้า
ส่วนตัวเลขนี่บานี่ ประเด็นสำคัญละที่พี่น้องรออยู่นี่ แต่ก่อนหน้านี้เจ๊แพ้ให้ไปแล้วคือ0
จ้า0ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ 0มาล้านเปอร์เซ็นต์0ล้านเปอร์เซ็นต์
0 กับ 6
0กับ 6
0 กับ 6 ที่นี่
เป็นเลขหลักมา
มือนี้ได้มาแล้วจับคู่นะครับแล้วก็3ตัวบน2ตัวล่างได้มาครบแล้วเนาะ
จ้าครบมาแล้ว
ครับครบแล้ว
ครบเบิดแล้วบ่
จ้าครบมาแล้ว
เพิ่นปล่อยมาเบิดเลยเนาะ
เพิ่นปล่อยมาเบิด
จ้า
ปล่อยเร็วเนาะแม่นบ่
ปล่อยเร็วให้
งวดนี้
FC ไปซื้อ
ย่านเพิ่นบ่ทัน
ย่านเพิ่นบ่ทันบัดว่าใกล้มือสิว่าให้มาอีกก็สิบ่ทันอีก
จังงวดนี้นี่ปล่อยมานี่ เพิ่นแยกบนแยกล่างมาเด้บาดนี้
แยกบนแยกล่าง
เพิ่นว่าจะแยกบนแยกล่างเนาะ
จ้า
เดี๋ยว
ใกล้ๆมือใกล้ๆมือ ทีนี้เปลี่ยนแปลงบ่ตัวเลข
กะเพิ่นก็บ่ทันได้ฮู้คือกันแต่ว่าเพิ่นให้มาแล้วนี่เพิ่นคือว่า
ให้แล้วให้เลยบ่
เน้นเน้นมากมากคือ07
ให้แล้วให้เลยบ่เพิ่นให้มาเนี่ย
จ้าให้แล้วให้เลย
ใกล้ๆมือเพิ่นสิบ่เปลี่ยนบ่หยังหรือจังได
บ่เปลี่ยน
ถ้าเปลี่ยนก็ต้องโทรมาบอกกันเด้อ
บ่เปลี่ยน
จ้าจ้า
ถ้าเปลี่ยนก็ต้องรบกวนเจ๊แพ้อีกรอบนึงเนาะ
จ้า
แม่น
ถ้าเพิ่นเปลี่ยนแปลงก็คือประมาณ4 โมงเช้าได้บ่จ้า4 โมงเช้าสิ
ครับ
4 โมงเช้า 4 โมง
ซื้อทันอยู่
สี่
เช้ามือ
มื้อเลขออก
มันเลขออกเลย
รัฐบาลประกาศผล
จ้า แต่ว่าเพิ่นเน้นมาคือ307 3ตัวตรง
แต่ตอนนี้นี่เพิ่นให้มาแล้วนี่เพิ่นยังบ่ทันได้ว่าเปลี่ยนหรือบ่เปลี่ยนหรือจังไดเนาะ
จ้า
ก็เฮาได้มาแล้วเฮาก็เอานำเสนอให้กับ FC รับชมเลย อ่ะเจ๊แพรบอกมาเลยจะค่อยๆเขียนไปทีละตัว
สามตัวมี
เอาตัววิ่ง
307
ฮะ
307 3ตัวตรง
สามตัวบน
จ้าแล้วก็ลองมา207น้ำจ้า
207นี่เป็นตัวรองเนาะ
จ้า
แต่เพิ่นให้มาคือ 307รองไว้ก็คือ207
จ้า จ้า
ลดไปแต้มหนึ่ง
ครับ
หลักร้อย
กะกันไว้ก็คือมี04 05 06 07สำนันละจ้า
ก็ตัดมาจาก อ๋อเดี๋ยว FC สับสน เอาเป็นขั้นตอนนี้ว่าตัววิ่งเนาะตัววิ่งคือเป็นที่คลิปที่ออกไปแล้ว
จ้า0กับ6จ้า
วิ่ง0กับ6เขียน0 กับ6เนาะตัววิ่งส่วน3ตัวบนนี่
จ้า 307
307
ลองมา207
207นี่อันนี้เป็นตัวเลข3ตัวบนเนาะ
จ้า
อันนี้ก็วิ่งบน0กับ6แล้วก็ เอาเขียนแล้ว307 207เป็นตัวสำรองเขียนตัวให้น้อยๆกลัว307อยู่บัดนี้2ตัวบนบัดนี้
จ้า จ้า
สองตัวบนมี
04 05 06 07แต่ว่าเน้น07จ้า
มีอยู่4หางเนาะ
จ้า
เอา0เป็นหลัก ก็มี 04 05 06 07
จ้า จ้า
แต่ตัวเน้นที่สุดก็คือ07
จ้า0770กลับในเด้อจ้า
อ๋อครับเพราะว่าตัว3ตัวนี่เพิ่นให้มา307เนาะ
จ้า
แล้วก็207นี่คือตัวเน้นเพิ่นก็เลยให้เป็น07
จ้า07
0770เนาะ
จ้า
สำหรับคนที่ งบหน่อยบ่อยากลงทุน04 05 06ลงทุน07 70
จ้าลงทุน70 07
บ่ได้จับตัวหนึ่งเด้อนี่
ตัวไหน
บ่ได้จับตัวหนึ่งคู่หนึ่ง30เด้
30จ้า
3 30
จ้า 30
30บ่ได้จับ
03บ่ได้จับให้
03 แล้วแต่
ให้เพิ่นจับเอง
FC สิเบิ่งเอาเด้อจ้า
อ่ะอันนั้นเดี๋ยวถ้าเขียนหลายเพิ่นสิว่าหลายตัว
เออ
แต่ว่าเขาก็บอกไว้ว่าอาจจะ30อาจจะมาได้คือกัน
จ้า ให้ FC เบิ่ง
อ้าว
ครับ
เอา
ส่วน2ตัวล่างบาดนี้
สองตัวล่าง6 67กับ68เด้อจ้า
2หางแค่นั้น
จ้ามีซ้ำนี่
ล่างมีตัวเน้นๆบ่
เน้นคือสิเป็น6 68จ้า
68
จ้า 68
68 อ่ะเดี๋ยวตัวใดเพิ่นเน้นจะวงกลมแดงๆให้แต่ว่าสีแดงเขาคือบ่ค่อยชัดเนาะเดี๋ยว
ตัวเดียว ใช่ละสีแดงก็ใช่ละ
เอาไป
เดี๋ยว ล่างเพิ่นเน้น
68
68
เอาพอได้
68
เอาพอได้เบิ่งอยู่หรอกพี่น้องอาจจะบ่ชัดปานใด เพราะว่าสีมันเบิด มันฉุกละหุกน้อยนึงมื้อนี้ เพิ่นบอกว่าเพิ่นได้แล้วเพิ่นสิแล่นบอกอ้อมบ้านเลยเพิ่นว่า
FC ล้อ
ก็เลยเตรียมสีบ่ทันเลย
FC ล้อหลาย
FC รอหลายเตี่ย
เตรียมสีบ่ทัน FC รอหลายเนาะ
เจ๊แพ้ฝ้าวแต่งตัวอาบน้ำมาบอกนังเร็วเลยในมื้อนี้
แม่น
เอาโชว์ให้พี่น้องได้เบิ่งตัวเลข
สายลับทางไกลเจ๊แพรนะครับงวดวันที่16มิถุนายน2568เขียนเรียบร้อยนะครับตัววิ่ง0กับ6นี่บนล่างเนาะ
จ้า0กับ6ในบนราง
วิ่งบนล่าง0กับ6ที่นี่เพิ่นแยก3ตัวบนแล้วก็2ตัวบนแล้วก็แยกล่างมา2ตัวบน อ่ะเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวค่อยอธิบายอีกทีนึงเนาะอ่ะ นี่เอาบัดนี้ชัดเจนบ่จะบะเช
โชว์
ชัดเจนบ่จ้า
งบ่ อ่ะชัดดีครับ
ชัดแล้วครับ
อธิบายไปแล้วเนาะ
0770หลายๆเด้อจ้า
ฮะ
พันคูณพันไปเลย
เน้น
ตัวไหนนะ
ฮะ
0770
พันคูณพัน
จ้า
หมื่นคูณหมื่นโหลดเปลี่ยง
เฮ้ยมีเงินซื้อ
<laughs> เอากะตามกำลังเนาะผู้ใดมีทุนหลายกะ
จ้า
ลงหลายผู้ใดทุนหน่อยกะอย่าไปฝืนเจ้าของเนาะกะตามกำลัง
จ้าตามกำลังเจ้าของเลยจ้า
ครับ เป็น
จะได้ขายข้าวเขียวดีเนาะหมื่นคูณหมื่นนะ
แนวทางเด้อพี่น้องเด้อกะบ่แม่นว่า บ่มีเงินก็สิไปเซ็นไป หาขายข้าวขายของมาซื้อมันก็บ่แม่นเนาะ ก็เป็นแนวทางซื่อๆนะครับเจ๊แพ้กะงวดนี้สิเอาตัวใดครับหนักๆคิดว่า
คิดว่า07อย่างเดียวจ้ะ 0770
07 ครับ
เน้นๆมัก
บ่ต้องอธิบายอย่างเดียวเนาะเพราะว่าในหันเขียนไว้แล้วบน370แล้วก็ตัวรองก็คือ207
จ้าจ้า จ้า
วิ่งศูนย์รูดศูนย์วิ่งหกรูดหกจวดเดียวเลย
370พนะบอกผิดว่ากัน
เนาะ
307ตัวรองก็คือ207บัดนี้ บน2ตัวนี่มี04 05 06 07แต่เน้นที่สุดคือ07แต่เพิ่นบอกว่าหันว่าอย่าลืม0330 อย่าลืมเด้อบ่ได้จับในหันให้
ไม่ได้จับคู่เบิด
จ้าจ้า
2ตัวก็ตามนั้นเนาะ
FC โชคดี